ควันหลงของวอลเลย์บอลนักตบสาวๆของเราเนี่ยนะ เมื่อวานนี้เป็นเวลาของวรรณา บัวแก้วกลับบ้านที่สระแก้วเนี่ยน้องไบรท์
คุณวรรณาเป็นชาวบ้านหนองกระเพาะอำเภอเมืองสระแก้วค่ะ เมื่อวานนี้คุณแม่กับญาติๆก็มารอรับมานะคะ กลับบ้านเกิดหลังจากได้แชมป์มาเนี่ยค่ะ ก็ทานอาหารเช้าเสร็จทางคณะเทศบาลเมือง แล้วก็การท่องเที่ยวกีฬาและสระแก้วจัดขบวนแห่รอบเมืองสระแก้วเลย ตลอดเส้นทางชาวสระแก้วที่ทราบข่าวก็ออกมามอบดอกไม้ออกมาปรบมือเป็นกำลังใจให้ตลอดเส้นทางเลยนะคะแห่ไปถึงโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองกระเพาะเป็นโรงเรียนที่คุณวรรณาเรียนจนกระทั่งจบป .6 ค่ะผอ.โรงเรียนกับรองนายกเทศบาลเมืองก็มารอต้อนรับนะคะ คุณวรรณาก็กล่าวขอบคุณกับผู้คนที่มอบสิ่งของให้มอบกำลังใจให้ขอบคุณชาวจังหวัดสระแก้วทุกๆคน บอกว่าจริงๆอยากจะไปช่วยคนน้ำท่วมเหมือนกันนะคะแต่ว่าติดขัดในเรื่องของช่วงเวลาก็ส่งกำลังใจไปแทนก็แล้วกันคุณวรรณาบอก
นั่นแหละฮะ นี่ วรรณา บัวแก้วนะครับ คิดถึงบะหมี่กับ แนนน่ะทัดดาวอ่ะ
บะหมี่ก็มีความเคลื่อนไหวค่ะสำหรับน้องบะ